Chart pattern จะรู้ได้ยังไงนะครับว่าราคาจะเบรกไปในทิศทางไหนนะครับ สวัสดีครับผม Mixer Krisharlan นะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาเรียนรู้ว่าเราจะรู้ได้ไงครับว่า chart pattern เนี่ยนะครับที่มีอยู่นะครับในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับคือหลากหลายรูปแบบ chart pattern มากๆเลย แต่เราจะรู้ได้ไงครับว่า chart pattern นั้นน่ะเวลาเขาจะเบรกเนี่ยเขาจะเบรกไปในทิศทางไหนนะครับและเขาจะเบรกไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้คุณฟังเข้าใจนะครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกคนสามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ครับไปปรับใช้กับการเทรดได้เลยทันที ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันดีกว่านะครับผม ทีนี้เรามาเรียนรู้ดีกว่านะครับว่า chart pattern โดยปกติแล้วเนี่ย chart pattern นะครับจะมีในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นทั้ง flag อย่าง flag เนี้ยเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนรูปแบบชายธงนะครับ ซึ่ง flag เนี่ยรูปแบบชายธงเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วอ่ะเขาก็จะตีแบบนี้นะครับมันก็จะมีชายธงหลากหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเล็กลงนะครับหรือว่าจะเป็นขนานกันแต่ที่แน่ๆนะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆชายธงแบบนี้เลยโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะเทรดเนี่ยนะครับเราก็จะเทรดโดยการที่เราให้ราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นไปแล้วเราก็ตาม buy หรือแม้กระทั่งอะไรครับราคาเบรกลงใช่ไหมเราก็ตาม sell นะครับแต่ทีนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันมีวิธีการดูครับก็คือว่าเราต้องดูก่อนนะครับว่าจุดต้นกำเนิดนะครับที่เขาได้วิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาลงมาหรือว่าเขาขึ้นมานะครับโอเคไหมเช่นสมมติยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าราคาเนี่ยมันเป็นขาขึ้นมาแบบเป็นแบบนี้แสดงว่าโอกาสถัดไปที่เขาจะวิ่งขึ้นน่ะก็จะมีมากกว่านะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเขาก็จะออกมาที่ทางนี้มากกว่า โอเคไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเขาลงนะครับ เขาลงมาก่อนแบบนี้นะครับ มีแท่งเทียนอ่ะลงมาก่อนแล้วก็เกิด chart pattern ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าถ้ามันมีลงมาก่อนเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะลงต่อก็ได้แต่ทีนี้นะครับมันมีจุดสังเกตที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือตอนที่ราคาเบรกออกนั่นแหละ นะครับ key สำคัญมันอยู่ตรงที่ราคาเบรกออกครับถ้าเรารู้นะครับว่าราคาเบรกออกไปแล้วชนกับอะไรเราจะไม่กดเทรดครับตอนที่ราคาวิ่งออกจาก chart pattern ฉะนั้นคำว่าชนอะไรหมายความว่ารู้ไหมครับทุกคนยกตัวอย่างนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับราคาตรงเนี้ยมันลงมาในลักษณะของ pattern drop base drop แบบเนี้ย drop base drop แล้วก็มี drop base แล้วก็ drop ลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยมี chart pattern เดี๋ยวผมเอานี่ลบก่อนแล้วก็ต่อด้วยมี chart pattern นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าต่อให้เรากด buy นะครับคือมันเบรกออกจากกรอบตรงนี้นะครับ buy สุดท้ายเขาจะขึ้นไปติด supply zone ครับ drop base drop supply zone drop base drop คืออะไร supply คือความต้องการขายฉะนั้นนะครับมันชนโซนของความต้องการขายครับแสดงว่าอะไรครับต่อให้มันวิ่งออกไปครับมันก็จะทุบลงต่อครับ แบบนี้เลย ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแสดงว่าอะไรครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่า demand supply อยู่ตรงไหน chart pattern นะถ้ามันเกิดขึ้นตรงเนี้ย แล้วมันอยู่ใกล้กับ supply zone อะแล้วมันเบรกออกจากกรอบขึ้นบนอะเราจะไม่กดเทรดครับ เราจะอะไรรู้ไหมฮะ เราจะรอให้ราคาเนี่ยมันหลุดออกฝั่งนี้ แล้วเราค่อยกด sell เราจะมีโอกาสชนะมากกว่า เรามาดูในรูปแบบของสามเหลี่ยมกันบ้างนะครับ สมมติว่ามันเกิด pattern สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ และอยู่ดีๆนะครับผม ตอนที่ราคาเนี่ยนะครับวิ่งก่อนที่ราคาจะก่อตัวเป็น pattern สามเหลี่ยม ให้เราดูว่าต้นกำเนิดนะครับ ก่อนที่มันจะเกิด pattern สามเหลี่ยมมันมีอะไรมาก่อน เช่นผมยกตัวอย่างว่าราคาเนี่ยมันเกิดเป็นเทรนขาขึ้นมานะครับ และมันมี demand zone เนี่ยนะครับอยู่ตรงเนี้ย และเกิด pattern นะครับเป็น ascending นะครับ หรือว่าเป็น triangle อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะเป็น falling wedge นะครับ rising wedge นะครับ เป็นอะไรรูปแบบเนี้ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติเนี่ยอยู่ดีๆครับ ราคาเนี่ยเบรกออกจากกรอบนะครับ สมมติผมยกตัวอย่างว่าราคาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ ถ้ามันเบรกลงมาแบบนี้ครับ ถ้ามันเบรกลงอ่ะทำให้เรารู้เลยครับว่าเราเนี่ยควรจะเก็บระยะ TP แค่ demand zone ครับ เพราะ demand zone คือโซนของความต้องการซื้อ นะครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่า demand supply ที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ เราไปดูต้นกำเนิดนะครับที่ผมได้ปักนะครับ เอาไว้ให้ทุกคนดูนะนะครับใน description นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นกรอบให้ดูเลยครับว่าเนี่ยให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าต้นกำเนิด demand supply มันคืออะไรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมด 2 EP นะครับ เป็นอธิบาย demand supply เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ นี่คือหน้าปกของทั้ง 2 EP นี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตามในช่อง YouTube นะครับผมอ่ะทีนี้เท่ากับว่านะครับ เท่ากับว่าราคามันหลุดกรอบลง เรา sell ลงมาตาม pattern เลย ตอนที่เขาเบรกออกมา แต่สุดท้าย target เราเก็บตรงนี้ครับ และหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เรารอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับครับ แล้วเราก็กด buy ปั้งนะครับ แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ หรืออีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอยู่ดีๆครับ ราคาเนี่ย demand เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆแบบนี้แต่ถ้า demand เนี่ยนะครับมันอยู่แบบนี้ล่ะ มันอยู่ใกล้ๆเลยอะนะครับสมมติผมยกตัวอย่างว่าราคาเนี่ยมันอยู่แบบนี้เลยครับ ชิดเลย ราคา demand อยู่ชิดเลยนะครับเท่ากับว่าเรา sell ลงมาปุ๊บเนี่ยมันชนปึ้ง บวกแค่นิดเดียวครับ แล้วราคาก็ดีดสมมติตรงนี้กรอบ demand เนี่ยมันขยับมาอยู่นี่ละนะครับเท่ากับว่าเราทำกำไรได้แค่นิดเดียวอ่ะปุ๊บแตะ demand เสร็จปุ๊บดีดเลยครับไปยัง โอเคไหม นะครับเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า demand คือโซนของความต้องการซื้อนะครับที่เจ้าเขาได้สร้างไว้นะครับแต่ถ้าสมมุติ ว่าราคาเนี่ยเผอิญตรงสามเหลี่ยมเนี้ยนะครับมันอาจจะแบบงุ้มหัวลงมาแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับอะไรผมเปลี่ยนลักษณะสามเหลี่ยมก่อน นะครับสมมุติว่าสามเหลี่ยมมันเป็นแบบนี้เลย แล้วอยู่ดีๆอ่ะ มันมุ่งนะครับมันวิ่งลงมานะครับเข้ามาหา pattern demand ครับโอ้โหอันเนี้ยผมจะบอกว่าโคตรสวยนะครับวิ่งลงมาใส่ demand เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับโอกาสที่ราคามันจะพุ่งแบบนี้รุนแรงมากๆเลยนะครับยิ่งเป็นเทรนขาขึ้นด้วยยิ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมากๆนะครับ win rate คุณจะสูงมากๆเลยทีนี้นะครับใครลองเอาไปใช้เนี่ยนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่ามัน work ไหมฮะนะฮะแล้วก็เทคนิคนี้มันเจ๋งแค่ไหนนะครับจริงๆนะมันเกิดบ่อยมากๆนะครับกับการที่เราเอาเนี่ย chart pattern นะครับ ที่อยู่ในกราฟเนี่ยไปประกอบการใช้นะครับกับ demand และ supply นะครับผมนะครับลองเอาไป test ดูนะครับมันอย่างนี้เลยมัน very good มากฮะแล้วก็มันทำให้ win rate สูงขึ้นด้วยและผมจะบอกนะครับว่าพวก pattern ลักษณะแบบนี้นะครับมันอยู่ในเนื้อหาของคอร์ส The Ultimate นะครับผม
ขอคั่นเวลาสักครู่ครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีเทคนิคนะครับการเทรดคริปโตหรือกำลังเริ่มต้นที่จะศึกษาการเทรดคริปโตเนี่ยนะครับผมขอแนะนำคอร์ส The Ultimate Crypto นะครับคอร์สนี้จะทำให้ทุกคนนะครับรู้ลึกและเข้าใจโครงสร้างในตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนะครับผมและมีเทคนิคนะครับที่สามารถเทรดได้ในทุกสภาวะตลาดเทรดทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลง ไม่พอแค่นั้นยังมี community trader ที่ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยน connection กัน หรือว่าเอามาทบทวนนะครับ เรื่องทั้งแนวความคิดจิตวิทยาการเทรดนะครับ หรือแบ่งปันแผนการเทรดนะครับ เพื่อ support กันและกัน เพื่อผลักดันให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายการเทรดของแต่ละบุคคลได้นะครับ เป็นสังคมที่น่ารักอบอุ่นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจจริงๆนะครับ ผมสามารถที่จะทักแอดมินนะครับได้ที่เพจ Facebook Mixer การลงทุนแห่งอนาคต หรือ Line @Mixer กิจฮารันนะครับ จะมีแอดมินนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับ แล้วมาเจอกันนะครับในครอบครัว Mixer ครับผมยินดีต้อนรับครับ
และสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ครับมีประโยชน์นะครับอย่าลืมที่จะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับรวมถึงการอัปเดตเทคนิคเทคนิคใหม่ๆเจ๋งๆนะครับให้กับทุกๆคนเนาะและ Mixer นะครับมีช่องทางการติดตามอื่นๆเพิ่มอีกนะครับก็คือ Facebook นะครับ Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับก็จะมีไลฟ์นะครับวิเคราะห์กราฟให้ประจำสัปดาห์นะครับผมแล้วก็รวมถึงวิเคราะห์วางแผนเทรดเป็นรูปภาพนะบทความต่างๆครับที่จะให้กับทุกคนนะครับรวมถึงสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอสั้นๆนะครับ TikTok ก็สามารถที่จะติดตามนะครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับที่ติดตาม Mixer มาตลอดสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ